พี่น้องสบายดีเด้อมากินส้มตำ ส้มตำส้มตำปิ้งเครื่องในไก่ส้มตำปิ้งเครื่องในไก่นำกัน มา มา มากินนำกัน ซื้อส้มตำมากิน ตำมะฮุ่งเหิมนะ เอาไหมนะ เอาอีบลูกอ่ะหมูปิ้ง กินลูกกินเยอะๆ มาเด้อมาเด้อ สบายดีทุกผู้ทุกคน ครับ อยากหู้อยากเห็นเนาะสารแน่อยากหู้อยากเห็น เดี๋ยวสิบอกให้เอาบุญเด้อบัดนี้ อยากหู้ร้ายก็สิบอกให้ซะ ตีสั่งเมลมาถามดีสิ ยันโดนบล็อกบอ ถามบดียันถือบล็อก แม่นถามดีก็ถือบล็อกคือเก่าแหละเพราะว่าสันดานนั่นเดียว มันเบิ่งบอกเนี่ยมันหูเบิด แซลมอนถ่ายไอโฟนให้ดูหน่อย มีคนว่าเจ้าขายไอโฟนซื้อไปซื้อแดกซื้อกินขายฮอนฮีผุนถ้าบ่มีกินนะว่ายังแต่ไอโฟน ถ้าบ่มีแดกขายฮอนฮีผุนถ้ามีคนซื้อนั่น เอามันปานนั่นผุนละคนน่ะ ขายยังมันกับเรื่องของเขา มันสมบัติเขาไม่เกี่ยวกับไผ่
กินกินน้ำมี
อยากหู้อยากเห็น เขาได้มีขายเหรอกัว นี่ก็ถ่ายอยู่นี่ก็ไอโฟนนี่ ถ้าเห็นข่อยเอาไปขายคือบ่ยางเขามาทักนะอีผู้มันเห็นข่อยเอาไปขายค่ะนะ มันคือเอามาทักแน่ว่าเอ้ยสมันจะเอาไอโฟนมาขายติ จะจนปากติ จะบ่มีสิแดกติคือมาทักกูละเวลากูเอาไปขายค่ะนะ มันเป็นยังไงถ้ากูจะขายมันที่เป็นยังไง ขายหรือบ่ขายมันก็สมบัติกูเฮือนกูนี่ก็คือกัน มันต้องมาว่าของคนเขาซื้อให้ของผู้ใหญ่ใจดีซื้อให้มึงไปขายแดกกะเขาให้กูแล้วกูจะเห็นนักกับเรื่องของกู เข้าใจบ่
เป็นไรครับ
เดี๋ยวว่าแต่ไอโฟนบ่มีแดกนี่แม้แต่มองสุหัวนอนนี่กูยังขายแต่กูบ่มีที่แจกนะ นิสัยกูน่ะเป็นแนวนั้น เข้าใจยังบัด เครื่องทำมาหากินกูอยู่แล้ว โทรศัพท์ อยากหู้อยากเห็นอยากอันนั้นอันนี้ถ้าสู้เห็นกูเอาไปขายคือบ่เขาไปทักคือบ่ถ่ายวิดีโอแน่เอาไปประจานแน่ถ้าเห็นนั่น เดี๋ยวมาบอกว่าก็เห็นก็เห็นเห็นอยู่ไสละเห็น
เห็นแล้วทำไมไม่ถ่ายให้คนดู
เห็นแล้วสิเฮ็ดหยังล่ะคะนี่ เห็นแล้วสิเฮ็ดหยังถามเนี่ย
คนดีหรือว่าก็ไม่ไปเห็นยังแหละว่าหาถามคนในโซเชียลมาหา
อยากขายหน้ากูก็ คุมึงเนี่ยกูบ่มีหยังเสียขายบ่มีหยังสิเสียแล้ว คือเห็นหยังก็เห็นรถ
โอ้แสดงว่าไปจอบเห็นแล้วอยากมาเล่าให้คนฟัง
จอบเห็นต้องเห็นจริงบ่เห็นจริงบ่ฮู้
เพื่ออะไรเนาะ ขนาดสมบัติ
บ่เห็นโฉนดที่ดินเอามาเบิ่งแน่กูเอาไปจำน่ะโฉนดก็ได้ กูไปจำขายแดกจำมาไว้แดกกินนี่แหละโฉนดที่ดินกูน่ะก็ได้กูคนตรงนะ มอเตอร์ไซค์กู2-3 คันกูก็จำบัดเข้าไฟแนนซ์บัด นี่นาบ่บัดนี้ของกูน่ะ กูบ่มีแดกนะกูเจ็บนั่นก็เรื่องของกูนะ โทรศัพท์กูไม่แดกกูก็ไปขายกูก็ไปจำมันก็เรื่องของกูอีก ถ้าคนซื้อฮีกูนี่ติกูเห็นจะขายนี่ฮีนี่มันจะขายได้บ่นี่ ย่ามันมีคนซื้อนี่ฮีนี่ ชัดเจนบ่บัดนี้ กูเห็นชื่อว่าเรื่องไอโฟนกูตั้งแต่กูเดินทางแล้วว่าซั่นซะ จำเป็นยังแหละ กูอยากถ่ายให้เบิ่งกูก็ถ่ายกูไม่อยากถ่ายให้เบิ่งเรื่องของกู มันต้องมาอยากหู้อยากสารแน่ดอกถ้าคิดว่าหู้จริงเห็นจริงก็เอาไปเอามาแหละ เอามาให้คนเบิ่ง ไปขอเบิ่งละกล้องวงจรร้านใด เอามาประจานกูแหละ กล้าบ่กล้าเอามาประจานกูบ่ ถ้าเห็นจริงนั่น มันเรื่องของเขา คืออ้นน้อยเห็นว่ามันประกาศขายเฮือนมันน่ะก็บ่แม่นเงินมันเห็ดเงินผู้ใหญ่ใจดีเห็ดให้มัน มันบ่มีกินนะมันจะขายก็เรื่องของมันเขาให้แล้วเนาะคนที่เพิ่นให้แล้วก็คือให้ ให้แล้วเขาจะเฮ็ดหยังมันก็สิทธิ์ของเขา เขาสิให้ไผต่อก็บ่ ก็สุดแล้ว ข่อยก็คือกันแหละ ไผคือกันเอาหยังให้ข่อย ข่อยจะขายก็เรื่องของข่อย ของมันสิทธิ์ของข่อยแหละ ว่าโอ๊ยบ่มีแดก บ่มีสิกิน เอาแล้วก็คือกะแม่นน่ะ บ่มีแดก บ่มีสิกิน ขายแม่นเบิดหั่นแหละ เสียอย่างเดียวหีมันขายบ่ได้นี่ พอใจชูยังบัดนี้ ชัดเจนยังบัดนี้ กูมันคนตรงอยู่แล้ว เรื่องของกูบ่จำเป็นต้องสิไปบอกสูทุกเรื่องดอก สูบ่ได้มานอนใต้เตียงกู กูสมเพชว่ะ กูสะใจว่ะ มันบ่แม่นดอก สมเพชได้ชั่วคราว สะใจก็ได้ชั่วคราว บ่ได้ตลอดไป บ่ได้มีความสุขตลอด ไอ้คนที่คอมเมนต์ใส่กูน่ะ ไอ้ที่คอมเมนต์บอกกูสมเพช มึงก็ได้สมเพชแค่ชั่วคราว สะใจได้ชั่วคราว แต่ระยะยาวแล้วมึงใจสิขาด มึงอิจฉา ว่าซั่นซะ อิจฉาชีวิตกู กูบ่ได้รวยดอก แต่สู้ว่าอิจฉาหยัง อิจฉาชีวิตกู เออ เห็นกูบ่ได้เฮ็ดหยัง กูอยู่แต่เฮือน บ่ได้ลำบากหยัง ว่าซั่นซะ อยู่เฮือนก็มีกินมีใช้ บางคนก็มีเงินนะ แต่มาอิจฉาคนส่ำกูน่ะก็คิดเอาแหละ รถตั๋ว เอาอยู่บ่ลูก เอาอยู่ เออ กินเก่งจังเลย คนค่าก่อน
ค่ะ ค่ะ
อยากฮู้อยากเห็น เอ้ย เกิดมากูก็บ่เคยสอดฮู้สอดเห็นเรื่องของคนเด้อ ตั้งแต่กูเกิดมาเป็นโตคนกูเห็นสูนี่แหละ สาระแน บ่เห็นโฉนดที่ดินก็ถามหา ถามหาเฮ็ดหยังพุ้น กูจำนองถึงธนาคารพุ้น โฉนดกูนั่น กูมาเอารถนี่ สูเห็นบ่ ชัดเจนบ่บัดนี้ เดือดร้อนไผไปเดือดร้อนสู่ กูหาใส่เองอีก บ่มีก็ยึดอ่ะยึดได้ไหมกูเกิดมากูก็มาแต่หี อ่ะ อยากยึดก็ยึด ผู้ใดสิยึด นึกกูไปจำนำน้ำพ่อน้ำแม่สู้บอกสู้สิมาหูดีค่ะ กูบ่มีปัญญากูก็ให้เขายึดบ่ว่ารถบ่ว่าเฮือน กูก็อุ้มมาแต่ลูกกูนี่แหละ เออ ตราบใดกูยังมีลมหายใจมีมือมีตีนทำมาหาแดกอยู่ กูสิไปย่านตายเพียงปานนั้น ความจริงก็คือความจริง บ่มีก็คือบ่มี คันสิว่าบ่มีเลยมันก็บ่แม่นมีอยู่นอนเฮือน200-300 2-3,000 บาทเท่านั้นแหละ ชัดเจนบ่บัดนี้ ไปสืบมาอีกนะแม่ว่ากูไปจำกับไผไปสืบ สืบบางโน่เก่งขนาดนั้นบ่ซูน่ะ กูอยากฮู้คนเก่ง สืบกูบางโน่ เขาสืบได้แล้วกูยกกันเลยเฮือนหลังเนี้ยนะแม่ คนแบบกูบ่แม่นกูสิย่านความจริง ความจริงก็คือความจริง มานั่งตาแลปั้นหนาว่าเออเจ้าของมีเจ้าของมีบ่จ้ะบ่มีก็คือบ่มี ถามว่าเป็นหนี้เป็นสินหนี้ท่วมหัวอยู่เดี๋ยวนี้กูนะอ้อมหน้าอ้อมหลังอยู่ กูหาเป็นคนบ่คิดมากว่าซั่นซะเฉยๆ ไม่ใช่มานั่งปิดบัง บ่ต้องมาว่าโอ๊ยบาปกรรมด่าคนมามากดูถูกคนเยอะ เออเอาคนที่ว่าสกูน่ะก็บาปกรรมคือกัน ดูถูกกูคือกัน ถือกูด่าบัดนี้กรรมของมึงถือกูด่าบัดนี้ มันเป็นนั่นได้คนเนาะ กรรมกูก่อกูก็รับกรรมกรรมที่มึงก่อกับกูมึงก็รับคือกัน บ่แม่นมึงสิลอยนวล ทำบุญลอยวัดมาทำบาปเทื่อเดียวก็เบิดความดีของมึงนั่น สิบอกว่าไงซะ โอ้แล้วสิเฮ็ดหยังบัดนี้ สิเฮ็ดแนวใด บอก เพื่อนกูก็จำรถกูก็จำ มือถือกูก็จำ สิเฮ็ดแนวใดบัดนี้เนาะพ่อใหญ่เพชร มันสิเฮ็ดแนวใดเราก็อยากรู้จักคือกันมันฮู้แล้วมันสิเฮ็ดแนวใดมันสะใจกูสะใจมาถึงจุดนี้ได้ยังไงได้ชั่วคราวได้แค่2-3 มื้อความสะใจมันนะ เวลานั้นน่ะมันก็เกลียดคือเก่าโกรธคือเก่า คนน่ะมันเป็นอันนั้น เป็นแค่ชั่วครั้งชั่วคราว
เฮ็ดจังไดเนาะ
เฮ็ดอะไรแบบนี้มันคือความจริง อ้าว ยังแต่หียังคาละจำได้อยู่นี่ ถามผัวกูก่อนเด้อผัวกูก่อนไปขายหีมาเลยที่ไปมื้อนั้น ขายมาเลี้ยงบักแมงดานี่ก็สิเป็นหยังบักแมงดากูหักมัน มันคือผัวกูนะ กูหายได้ฮอดชีวิตพุ่น บักแมงดาน่ะ เออรู้สึกว่าอย่าง ขายกับขายของกูจำกับจำของกู นี่มาเดือดร้อน สุเดือดร้อนนะสุเกิดมาสุบ่เคยจำของบ่เคยขายของแบบขนาดทองกูยังบ่เคยลายเส้นกูยังขายบ่กูบ่ได้เสียดายกูบ่เคยเสียดายยังในสิ่งที่กูหยิบยื่นแบบว่า
เอา บ่ยึดติด
สิ่งที่มันจำเป็นแบบกูต้องเอาไปขายแล้วกูมานั่งเสียดายกูบ่เสียดายเฮือนกับดินคือกัน เออกูก็บ่เสียดายกูคิดว่าเออมันผ่านมาในชีวิตกูในระยะหนึ่งในช่วงหนึ่งพอถึงเวลามันก็ต้องไปจากกูเงินก็คือการเปลี่ยนกันใส่แต่ละทง เจ้าใส่ของเจ้าข่อยใส่ของข่อย ถึงเวลามันเบิดกับเบิดไปเวลามันมีมันจะเข้ามาเอง
รถก็บ่แน่คือกันในทุกสิ่งอย่าง จักหน่อยเบื่อคันนี้อยากได้คันใหม่ก็ขาย <laughs> ในอนาคตนะ
จังสั้นตัวคนเฮา ว่าขายกับมันปัญญาผ่อนกับเขายึดอ่ะ
อืม
มันก็เรื่องปกติของคนขี้ทุกข์โอเค ไปละ